สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการออกแบบโลโก้นะครับด้วย เอ ไอ นะครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรมนะครับ เข้าที่เว็บเบราว์เซอร์ได้เลยครับ ไปที่ Google ครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า Ideogram นะครับ ไอตัวเนี้ยผมพิมพ์ไว้แล้วมันค้างอยู่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ตัวแรกครับ คลิกเข้าไปเลยครับ พอเขาเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราล็อกอินด้วย Google นะครับ ดำเนินการต่อด้วย Google หรือ Gmail นะครับ ของเราเองนะครับ ผมล็อกอินด้วย Google นะครับ เขาก็จะโหลด เข้าสู่ระบบเนี่ยครับ ผมของผมเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ เพราะว่าผมล็อกอินกับ Google ไว้แล้วนะครับ มันก็เลยไม่ถามหารหัสนะครับ ถ้าใครถามหารหัสก็ใส่รหัสอีเมลของเราเข้าไปนะครับ โอเค ผมได้แล้วนะครับ ต่อไปทีนี้ในการใส่พร้อมนะครับ ตรงนี้ครับ ที่เราจะสร้างโลโก้นะครับ อันนี้คือโลโก้ที่คนอื่นเขาสร้างไว้นะครับ ไปดูพร้อมที่เขาเขียนไว้นะครับ พร้อมที่เขาเขียนคำบรรยายนะครับ เนี่ยครับ คือตรงนี้ครับ พร้อมเมจิกครับ แล้วก็พร้อมที่เขาสร้าง สร้างโลโก้เจ๋งๆให้กับแบรนด์ชื่อสกายไลน์อะไรครับเนี่ยของเขานะครับ เขาเขาเขียนไว้ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เป็นภาษาอังกฤษ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ผมขอย้อนกลับก่อน ในเมื่อมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ผมก็ต้อง ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ ผมก็ต้องใช้ตัวช่วยครับ แปลภาษาครับผมก็จะภาษาไทยเป็นอังกฤษนะครับ ออกแบบโลโก้นะครับ ออกแบบโลโก้ คน นั่ง ตก ปลานะครับ อ่ะ พอผมได้แบบนี้นะครับ ผมก็ก๊อปเอาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไปวางใน Command Prompt ตรงนี้นะครับ กด Ctrl V เลยครับ จากนั้นผมก็ Generate เลยครับ มันจะขึ้นให้เรามาสี่รูปนะครับ เขาจะขึ้นรูปให้สี่รูปตัวอย่างนะครับ เขาเขากำลังประมวลผลอยู่นะครับ เนี่ยครับ โลโก้ที่เราได้ ก็จะมาเป็นแบบนี้ครับ สามารถโหลดได้นะครับ โหลด ไปที่ More Option ตรงนี้ครับ สามจุดเนี่ยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดครับเนี่ย โดดลงเครื่องได้ครับ ไปสกรีนเสื้อไปอะไรได้นะครับ ไปให้เขาให้ช่างเขา ไปทำเป็นเวกเตอร์อีกทีหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับ หรือไม่อยากใช้ ตัวแปลภาษาก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ ใช้ Chat จี พี ที ครับ เนี่ยครับ พิมพ์ตามนี้เลยครับ เนี่ยครับ Chat จี พี ที คลิกเข้าไปเลยครับ มาหน้านี้เขาจะให้ล็อกอินนะครับ เหมือนเหมือนกับไอ ตัวเมื่อกี้นี่เลยครับ เขาให้ล็อกอิน แล้วก็ล็อกอินครับ ของผมล็อกอินไว้อยู่แล้วนะ แต่ผมจะล็อกอินเข้าไปใน ไอ้เบราว์เซอร์ของไอ้ Chat จี พี ที นะครับ ผมก็เข้าสู่ระบบเลยครับ เขาก็จะเด้งขึ้นมาให้ใส่อยู่อีเมลนะ แต่อีเมลผมลงใน Google ไว้แล้วครับ ผมก็ดำเนินการด้วย Google เลยครับ รอสักครู่ครับ โอเค มาแล้วครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ผมจะให้เขาแปลเป็น เป็นไทยนะครับ ผมก็พิมพ์เลยครับ T H A I นะครับ Thai to English นะครับ แล้วกด Enter ครับ โอเค อันนี้ผมจะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ออกแบบ โลโก้นะครับ คน นั่ง ตก ปลา อ่ะ แล้วก็ Change Manage เลยครับ คือกดส่งไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะ คำนวณมาให้ครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ ที่ที่เขาแปลมาให้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยนะครับคำไอคำหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็ก๊อปเอาแค่นี้ครับ เนี่ยครับ กด คอนโทรล ซี เลยครับ แล้วก็ไปวางในช่องนี้ครับ ผมขออนุญาตกดกลับก่อน อ่ะไปวางในช่องนี้นะครับ คอนโทรล วี ครับ แล้วก็กด Generate ครับ ลองดูซิว่าระหว่างแปลภาษากับ ChatGPT เขาจะออกมาแบบแบบไหนกัน เนี่ยครับ ก็จะออกมาแบบนี้อยู่ที่การแปลนะครับ การเรียบเรียงพร้อม เราจะพิมพ์ยาวๆก็ได้นะครับ ได้หมดเลย ก็ประมาณนี้ แต่ทีนี้ว่า ในการที่เราสร้างโลโก้เนี่ย เขาจะให้เราแค่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ครั้งแค่นั้นนะครับเขาจะให้เราแค่ ยี่สิบห้า ครั้ง อันนี้ผมทำไปแล้ว ห้าหก ครั้งแล้วมั้ง เหลือแค่ สิบสี่ เองครับ ประมาณผมทำไปประมาณเยอะอยู่ครับ นี่เนี่ยผมที่ผมทำไปเนี่ยครับ เยอะอยู่ ผมก็เหลือแค่ สิบสี่ สิบสี่ ครั้งนะครับ ที่ผมจะทำได้ นอกนั้นถ้าเกิน ยี่สิบห้า ถ้าถ้าครบ ยี่สิบห้า แล้วก็ทำไม่ได้ครับ ต้องรอประมาณครึ่งวันนู่นแหละ หรือพรุ่งนี้นู่นแหละครับ ค่อยมาทำใหม่ ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมเคยลองนะ โอเค เป็นหน้าแรกกันเลยครับ เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย ถ้าบางคนอยากรู้ว่าเวลาเราสร้างแล้วโลโก้เราจะไปอยู่ไหนก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ My Profile ของเราเนี่ยครับ คลิกเข้ามาเลยครับ ที่เราสร้างทั้งหมดอ่ะ อยู่นี่ครับ เรากดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็สา- สามารถ อันนี้โลโก้ที่เราสร้างนะครับ แล้วก็มาเลือกมันจะมีอยู่สี่ สี่รูปแบบ อยู่นี่ครับ เนี่ยครับ เราชอบรูปไหนเราก็กดโหลดเอาเลยครับ โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะมาสอนในมือถือต่อนะครับ